คันนี้เป็นม้ากระโดดนะครับ เป็นม้ากระโดดสเต็ปไหนครับ
เป็นม้ากระโดดสเต็ป2ครับใช่
15BT ในสเต็ปที่2นี้ทำอะไรบ้างครับ
ในสเต็ปที่2เครื่อง 15BT ก็มันจะมีแต่งปั๊มหัวฉีดเทอร์โบ แล้วก็แหวนลูกสูบแล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องที่เราแต่งไปนี่คือสเต็ปที่2 ที่เราคุยเหมือนครั้งที่แล้ว
ครับ ครับถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเรื่อง 15BT ชัดๆ ลึกๆนะฮะย้อนกลับไปดูที่เคยรีวิวกับพี่กวางไว้ได้
ใช่คลิปที่แล้วมันก็จะต่อเนื่องกัน
คลิปที่แล้ว สเต็ปที่2นี้ได้กี่ม้าครับ
สเต็ปที่2นี่อยู่ประมาณ180 HP 700 นิวตัน
โอ้โห
ครับ
ครับ
ซึ่งน้ำหนักรถแค่2ตันเหลือๆเลย
แล้วเจ้าของรถเขาเอาดิบๆแบบนี้เลยเหรอฮะ
เจ้าของรถบอกว่า ไม่ให้ยุ่งกับเรื่องสีเรื่องอะไรทั้งสิ้นคือเอาแบบดิบๆเลยแกเอาไปเล่นครับแกเอาไปเล่น
อ๋อถ้าเอาไปเล่นก็สบายเลย
ใช่ ใช่แกเอาไปเล่นแกเอาไปเล่น
พร้อมลุยเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับโหแต่ว่ามันเท่มากเลยนะดูเก่าๆดิบๆแบบนี้ฮะ
ใช่ครับใช่ครับโอ้คันนี้ ถ้าเรารู้สเปคนะไม่ได้ธรรมดานะครับอย่างคันนี้สเปคก็คือเป็นเครื่อง 15B สเต็ป2แล้วช่วงล่างเป็น VX80 แล้วก็โช้คเป็น Hot Bit นะครับ
ครับ
ปรับ 8 ระดับแล้วก็ยาง 37 โยโก ที่สำคัญจานเบรกนี่ลูกค้าลงทุนมากนะครับจานเบรกเป็นจานเบรก DBA ของออสเตรเลียนะครับคือมันจะได้เรื่องระยะเบรกในการจับล้อโตๆเนี่ย จะนิยมใส่จานเบรก DBA กันเพราะว่ามันจับดีครับมันจับดีแล้วที่สำคัญคันนี้ 30 ปีที่แล้วนะครับแต่ขอโทษนะครับ สามารถขี่เป็นเกียร์ออโต้ก็ได้เกียร์ manual ก็ได้นะครับคันนี้
คือจริงๆเนี่ยชนเกียร์ออโต้นะแต่ว่าคันนี้ใส่ตัว
ใช่
Paddle Shift
paddle shift สามารถเลือกเล่นได้เป็นออโต้กับ manual ได้ใช่
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในทีหนึ่งขอดูงานชัดๆหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับช่วงล่างด้านหน้านะ
ครับ
เป็น VX80 VX80 หน้าหลังเลย
VX80 หน้าหลังครับหลังแหนบหน้าสปริง
แล้วมี diff lock ไหมครับ
มี air lock ครับ
อ๋อใส่
คันนี้ครบเครื่องมี air lock
air lock
ใช่ครับ
เป็นงานสร้างของ CHK เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับทั้งหมดทั้งคัน
สปริงของอะไรครับ
สปริงเป็นของไอรอนแมน
โช้คอัพเนี่ยเป็นรุ่นไหนครับฮอตบิทรุ่นไหนครับ
ฮอตบิดรุ่น sub tank ปรับ8ระดับรุ่นกลางครับ
กันชนงานสร้างนะ
ใช่ครับ
กันชนดู เพียวๆหน่อย
ใช่ดิบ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 เล่นอย่างเดียว
ดูท่อไม่ใหญ่มากนะฮะอันนี้ท่อกี่นิ้วครับ
ตัวไหนนะครับ
เนี่ยกันชนใช้ท่อกี่นิ้วครับ
นิ้วครึ่งครับ
อ๋อถ้า2นิ้วจะเบิ่มกว่านี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็ดูแบบเพียวๆหน่อย
อันนี้ เราทำตามแนวลูกค้าให้มา
อ๋อลูกค้าอยากได้ทรงนี้
ใช่ทรงนี้แบบนี้
สภาพยังดีมากเลยนะฮะเนี่ย
<laughs> งานดิบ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 เลยรถดิบดิบโอ้ข้างในสวยมากรถไม่ได้แต่งเติม
คือรถเนี่ยทรงสวยมากจะเก็บแบบเก็บงานสวยๆก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
จะเล่นดิบๆอย่างนี้ก็เท่ๆดี
ใช่ ใช่
นะกระจกมองข้างอะไรนี่แบบทรงเดิมเลยนะฮะ
เดิมหมดครับ
อุปกรณ์รอบคันก็จะมีกันชนหน้ามีบันได
ใช่ครับกันชนท้ายใช่
มีกันชนหลัง ก็ใส่ไม่เยอะมากนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โหชอบสีมากเลยสีนี่แบบ
สีดิบๆเลยครับดิบๆเลยทุกอย่าง
เท่มากนะฮะ ออกกันชนนี่เรียบๆเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับแต่อาวุธครบนะครับคันนี้
เอา
air lock พร้อม
แต่ล็อกหน้าหลังเลยฮะ
air lock หน้าหลังเลยครับครบเครื่องเลยครับ
โอ้โห
โหดมากคันนี้โหดมากครับ
ใช้แหนบของอะไรครับ
แหนบของโตโยต้าครับ วีโก้แหนบวีโก้
อ๋อตีท่อใหม่ทั้งเส้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ท่อใหม่หม้อพักใหม่นะครับ
เอาท่อกี่นิ้วครับ
ท่อ2 นิ้วครึ่งหม้อพักของแบรนด์เราเอง CHK
ท่อก็จะเป็นขนาดที่พี่ฟางบอกครั้งที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าถ้า 15B เนี่ย พี่ฟางจะแนะนำท่อขนาดนี้
ใช่ใช่2 นิ้วครึ่ง
ให้มันอันๆหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ ครับนี่จะเป็นงานภายในนะครับ
พวงมาลัยดูล้ำยุคหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> พวงมาลัยของอะไรฮะ Fortuner
อันนี้เป็นพวงมาลัยของ Fortuner เนาะก็สามารถตามโจทย์ลูกค้าเนาะลูกค้าเขาก็จะไปใส่จอใส่อะไรเขาก็ control เครื่องเสียงอะไรก็ตามสไตล์เขา
ครับ
ครับแล้วก็สามารถเลือกเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาก็ได้เกียร์ออโต้ก็ได้ เวลาเข้าไปในป่าเราก็สามารถทำเป็นเกียร์ธรรมดาได้โดยที่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์
เกียร์ออโต้นี่เป็นเกียร์ของอะไรครับ
ACC F3 เหมือนครั้งที่แล้วที่ผมเคยพูดไปเป็นเกียร์ออโต้ที่ทนที่สุด
ครับ
ใช่อยู่ในเมกะครูเซอร์
ภายในนี่เดิมๆเลยนะแต่จะมีแค่พวงมาลัยเท่านั้นที่ดูล้ำๆหน่อยเพราะว่า
เดิมๆมาแบบนี้เลยไม่ได้ทำอะไร ใช่ครับ
จะเอาฟังก์ชันเรื่องของ Paddle Shift
ใช่ครับอันนี้คือเกียร์ slow มี low มี low มี high แล้วก็มี N 3 step ครับ
อ๋อ ครับครับนี่คันเกียร์ออโต้อันนี้ยกมาทั้งชุดเลยนะใส่วางไว้อย่างนี้เลย
อันนี้ยก ใช่อันนี้ยกมาทั้งชุดเลยของเมกะ
เจ้าของนี่เอาดิบๆเลยนะ
ดิบๆอย่างนี้เลยไม่ต้องใช่ใช่แนวนี้เลยครับ
ไม่ต้องแต่งอะไรมากมาย <laughs> เดี๋ยวขอดูห้องเครื่องหน่อยครับ
ครับ ครับ
ถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้เลยว่า step ไหน
ใช่ครับมันจะดูเหมือนกันหมด
ครับมันอยู่ที่ไส้ในนะ
ใช่ครับมันอยู่ที่ไส้ในและอุปกรณ์และเทคนิคต่างๆ
ครับครับมันอยู่ที่ของข้างในเครื่องนะครับ
ใช่ครับ
สเต็ป2นะ
ถ้าถามผมอะเรื่องปัญหาไม่มีหรอกแต่เพียงแต่ว่า มันอาจจะเหลือ แรงอะไรมันเหลือใส่ยาง40ยังไหว
อ๋อ คุยเรื่องเครื่องหน่อยครับเรื่องการวางเป็นยังไงบ้างครับ ตัวนี้น่าจะวางง่ายๆเลยไหมครับ
ก็ ตัวเนี้ย มัน body มันเล็กเนาะ
ครับ
เวลาการวางต้องดูให้ดีเพราะว่า ลูกค้าไม่เน้นตัดรถ ห้ามตัดรถเด็ดขาด
อ๋อ
นี่คือโจทย์มันยากตรงนี้แหละแต่ว่าชอบดิบๆทีนี้เวลาการวางเนี่ย
อ๋อ ครับ
เพราะตัวรถมันแคบเนาะแต่ว่าเครื่องมันใหญ่มันวางยากครับมันไม่ง่ายสำหรับตัวนี้ ใช้เวลาวางอย่างน้อยเป็นอาทิตย์ตัวนี้อย่างสมมุติว่า อย่างนี้คอมแอร์เครื่องเดิมเนี่ยมันจะเป็นคอมแอร์ล่าง
ครับ
มันติดคัสซี
อ่า
เราก็ต้องย้ายคอมแอร์ขึ้นมาด้านบน เพื่อจะไม่ต้องตัดตัวรถลูกค้าอันนี้คอมแอร์พวกนี้มันก็ไม่มีขาขาย
ครับ
อันนี้เป็นขาทางร้านของแบรนด์ CHK เองที่ทำขึ้นมาแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้สำหรับลูกค้าที่ไม่ให้ตัด
ครับ
ไม่ให้ยุ่งกับตัวรถ เราก็เลยต้องย้ายคอมแอร์ขึ้นมาด้านบนพอเราย้ายปุ๊บ ทุกอย่างมันก็จะลงได้
อ๋อ
มันจะติดคอมแอร์ที่กระปุก power
คือถ้าพูดเอาว่าตอนวางเครื่องเนี่ยตอนที่เครื่องตัวเปล่าเนี่ยวางได้เพียงแต่จะติดอุปกรณ์รอบข้าง
ใช่ มันจะติดพวกคัสซีพวกอะไรพวกนี้
อ่าต้องมาจัดวางเรื่องของอุปกรณ์รอบๆนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แต่พอวางแล้วถือว่าดูลงตัวมากเลยนะ
ใช่ครับแต่ต้องใจเย็น
<laughs> ครับ
ต้องใจเย็น
ตอนนี้ใส่เทอร์โบอะไรครับโทเซต
Process HX 35ครับ
ครับตัวเทอร์โบทำอะไรบ้างครับ
ตัวเทอร์โบก็ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าใบ billet หน้าใบ billet step 2แล้วก็โครงหลังเบอร์40ครับแต่ว่าตัวใบเราก็ไม่บอกว่ากี่ใบก็ไปลองกันเอาต้นปลายกลางมันก็จะมาครบเลย
อืม สอบถามเรื่องของค่าใช้จ่ายหน่อยครับ
ค่าใช้จ่ายคันนี้ถ้าพร้อมขับก็จะอยู่ประมาณ 680,000 นะครับรวมเครื่องรวมทุกอย่าง
คันนี้เลยนะ
680,000 คันนี้เลยไม่เกี่ยวกับตัวรถ
แบบคันนี้ ครับ
ไม่เกี่ยวกับตัวรถ
ทีนี้แยกเป็นส่วนๆสักนิดนึง
ครับช่วงล่างเนี่ยได้อยู่ประมาณ 450,000 สเต็ปนี้เลย
สเต็ปนี้นะ รวมล้อยางไหม
รวมล้อยางใช่ครับ
เป็นสเต็ปคาน VX80 หน้าหลัง
ใช่ครับ
นะครับ air lock หน้าหลัง
ใช่ครับ
เป็นคอยสปริงหน้าหลังแหนบ
ใช่ครับ
ได้เบรกชุดนี้ด้วย
ได้เบรกชุดนี้เลย
แล้วมีอะไรเนี่ยมีเครื่องเกียร์
แล้วก็มีเครื่องที่เหลือก็เป็นราคาเครื่อง
เครื่องเกียร์บอกราคาอีกทีครับเครื่องเกียร์
ก็
สเต็ป2เกียร์ออโต้
สเต็ป2ก็อยู่ประมาณที่บอกไปครั้งที่แล้วก็ประมาณ 330,000 ถึง 370,000 ที่เราคุยกันครั้งที่แล้ว
ครับครับ
ครับมันก็อยู่ใน range ที่แบบประมาณนี้
ครับรวมกล่องด้วยกล่องเกียร์
ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
ครับ แล้วในส่วนของพวงมาลัยในส่วนของ paddle shift
เรียบร้อยเรียบร้อยหมดทุกอย่างก็คือพร้อมขับราคาพร้อมขับ
หลักๆก็ประมาณนี้2ส่วนนะช่วงล่างกับวางเครื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ฟางมาก
ครับ
นะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โปรเจกต์หน้า
โอเคได้ครับ
ครับขอบคุณครับ